ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเติ้งจะมารีวิวลิปที่ทาแล้วไม่ติดแมสนั่นเองค่ะ นี่ไม่ติดแมสจริงๆนะคะ นี่ วันนี้นะคะเติ้งขอพูดไว้ก่อนเลยละกันว่าวันนี้เติ้งคงไม่ได้สวอตให้ทุกคนดูครบทุกสีนะ แต่เติ้งจะเลือกเป็นการมาสวอตที่แขนแล้วก็เช็ดให้ดูกัน เพราะว่าลิปวันนี้มันมีความทนแล้วก็เกาะปากมากๆนะคะ ถ้าเติ้งทาให้ดูวันเดียวเงี้ย ปากเติ้งก็พังได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนก็คืออันนี้ก็คือขอแจ้งไว้ก่อนเลยนะ แต่ว่าเติ้งก็ตั้งใจเลือกมาแล้วจริงๆ คิดว่ามันดีต่อคนที่ต้องแต่งหน้าออกไปข้างนอกจริงๆนะคะ เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ก็คือจะเป็น Chanel ตัวนี้เลย ตัวที่เขามีสองหัวนะ ก็คือด้านหนึ่งจะเป็นเนื้อ matte ด้านหนึ่งจะเป็นตัว gloss สีใสนะคะย้ำอีกครั้งตัวนี้เป็น Chanel เบอร์หนึ่งสองสองนะคะ เห็นปะขนาดเราทา gloss ทับไปอ่ะ ก็คือสีเขาไม่ได้ละลายติดออกมาด้วยนะ ตัวถัดมานะคะก็คือเป็น Infallible Ultra Matte ของ Loreal นะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็คือเป็นลิปจิ้มจุ่มที่คือมันทนมากแต่ว่าเบอร์แปดสองหกตัวเนี้ยจะมีความแบบค่อนข้างหนืดหนืดนิดนึง แล้วก็เนื้อเขาค่อนข้างแบบว่าแน่นมาก ถัดมาเลยก็คือของ Loreal เหมือนกัน ตัวนี้คือใครที่ไม่เคยลองถือว่าเกือบจะผิดแล้วนะ ดีมาก ถ้าให้พูดถึงลิป matte ที่เติ้งจะหยิบขึ้นมาทา มีหลายสีมาก แล้วก็คือสีสวยหลายสีมาก ถ้าพูดถึงลิปติดทนนะคะ ตัวนี้คือแบบหลุดไม่ได้เด็ดขาด ตัวนี้ก็คือแบบสุดยอดของ tint นะคะ อันนี้ก็คือ Bbia Tattoo ของแท้เลยทุกคนเขาจะเป็นแบบเนื้อน้ำๆแล้วสีมัน stain แน่นสุดๆ ตัวนี้ก็คือแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ stain แน่นๆ หรือทาเป็นพื้นสีปากของเราแล้วค่อยเอาสีอื่นทับอะไรเงี้ย Millimage นะคะ แทรกอยู่ในหลายๆคลิปของเติ้งแหละ มันเป็นลิปที่แบบดีมากๆนะ คนที่ปากแห้งใช้ได้ดีนะคะ แล้วก็ stain ค่อนข้างแน่น แต่ตัวลิปก็คือจะเน้นนิดนึงว่าลิปตัวนี้ทาแบบทีละบางๆ ก็พอแล้ว ถ้าทาหนาไปเขาจะมีตะกอนสีมากองอยู่ที่เดียวกัน แบรนด์ไทยกันบ้าง Galaxy Tint ของ Super Shade ตัวนี้เติ้งเคยทำคลิปแยกไปแล้ว ก็ถ้าใครอยากไปดูก็ลองกลับไปดูกันได้นะคะ เติ้งเป็น stain ที่จากเช้าจรดเย็นมันยังมีความเห็นสีอยู่อะต่อไปนะคะก็จะมาตัวเป็นตัวนี้ตัวสุดท้าย Holika Water Drop Tint Bomb ตัวนี้เตโกกับตัว Tint Drop ธรรมดาเนื้อเขาเหมือนกันนะคะ แตกต่างแค่สี อันนี้จะเป็นลิปที่เติ้งอะแนะนำสำหรับคนที่ชอบทาลิปมันซ้ำหรือปากแห้งง่ายอะไรเงี้ยเติ้งยังยืนยันว่าเติ้งหยิบ Holika Water Drop บ่อยที่สุด โอเค ตอนนี้นะคะก็คือผ่านไปประมาณสองนาทีนะเติ้งคิดว่าตอนเช้าเวลาทาลิปเราก็คงไม่อยากจะรอนานเนาะ ก็เวลาถ้าเราทาตอนเช้าแล้วเราก็เม้มปากกับกระดาษทิชชู่สักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ค่อยใส่เป็นตัวแมสหรืออะไรก็ตามก่อนออกจากห้องไป เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเราจะคิดว่าตอนที่เราซับก่อนที่เราจะใส่แมสเนาะปึ๊บ นี่คือทิชชู่ธรรมดานะคะ อุ้ย อ้ามันไม่ถึงอ่ะ ต้องก็จะอย่างนี้ไปก่อนนะ อ่ะต้องก็จะซับ ซับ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  อืมนี่นะคะคือเวลาเราเอาออกมา นี่ คือทุกคนเห็นไหม Chanel กับ Loreal ไม่มีติดออกมาใดๆเลยสักกันนิดนึงเรียกได้ว่าไงดีกว่าเนี่ยจนถึงข้างบนจนถึงตรงนี้เนี่ยนะคือเขาไม่ได้ติดทิชชู่ออกมาใดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะทาเป็นแบบ ตัวข้างบนตรงเนี้ยโอเคกับเนื้อ matte แบบไม่ต้องชุ่มฉ่ำปากมากอะไรเงี้ยก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยขึ้นชื่อให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ อ่ะอันนี้นะคะดูทิชชู่ที่เราซับแบบ ไม่มีติดออกมาใดๆแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะต่อมานะคะมาดูกันข้างล่างอันนี้ก็คือเป็น tint นะทุกคนจะเห็นได้ว่าเขาก็จะมีความชุ่มๆออกมาแต่ว่าที่เติ้งหยิบมาด้วยเนี่ยเพราะว่าใครที่น่าจะเป็นแบบเติ้งนะคะที่ไม่ได้เป็นคนชอบทาลิป matte หรือว่าเป็นคนแบบปากแห้งง่ายอ่ะอันนี้คือเติ้งคิดว่า stain เขาค่อนข้างมีความทนนะแล้วก็คือมันก็มีความ มีความเห็นไหมคือผิวมันจะดูแบบยุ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 บมันมีความหมึบหมับหมึบหมับให้ให้ปากเราอ่ะมันมีความชื้นแต่ที่เลือกมาเนี่ยนะคะเพราะว่าต้องรู้สึกว่า stain เขาว่าแน่นแล้วก็ถ้าดูดีๆนะอย่าง Millimage อะตอนที่เติ้งทาเขาจะฉ่ำมากเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราทาฉ่ำๆที่น้ำมันเยิ้มเกินไปอะเราจะเห็นว่าสีที่หลุดออกมาก็คือสีตรงที่มันแบบมันหนาเกินไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลา tint อะถ้าเราจะทาดีๆก็คือให้ทาแบบพอบางๆแบบเบาๆอะไรเงี้ยไม่ต้องทาฉ่ำปากมากเพราะว่ายังไงซะเวลาเราเม้มออกมันก็จะหลุดนะคะทาแบบบางๆมันจะได้ไม่มีการแบบตะกอนสีไปตกอยู่ที่ใดที่หนึ่งด้วยอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็น Millimage ที่เติ้งอ่ะชอบมากรักมากส่วนสองอันนี้ก็คือเป็น Super Shade นะคะที่เติ้งเคยรีวิวไปแล้วในคลิปแยกข้างนอกใครอยากไปดูก็ลองกลับไปดูเลยก็ได้เพราะว่าตัวเนี้ยเติ้งรู้สึกว่าเขาอะสีแน่นมาก stain แน่นมากๆนะคะอ่ะนี่ก็คือเป็น before แล้วก็เป็น after ซึ่งถ้าเกิดว่าอย่างน้องๆคนไหนไปโรงเรียนอะไรเงี้ยก็อาจจะรู้สึกว่า ทา tint ตัวนี้ได้นะแล้วก็มันก็พอซับออกมันก็ยังได้ feeling ธรรมชาติอยู่ตัวนี้ tint ตรงตรงช่วงนี้นะคะจากข้างบนอย่างเงี้ยอาจจะมีการกลบปากได้ค่อนข้างมากหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นช่วง tint ตรงนี้มันก็ไม่ได้กลบปากได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะมันจะมีความเห็นทะลุสีปากอยู่เพราะฉะนั้นก็เวลาเราเลือกเราก็อาจจะต้องเลือกสีปากที่แบบค่อนข้างไปกับปากเราด้วยนะคะสีลิปที่ไปกับปากเราอะไรเงี้ยส่วนสองอันนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวของ Holika Holika Water Drop สองตัวนี้ต้องรู้สึกว่าเป็นสองตัวที่เติ้งอ่ะหยิบบ่อยที่สุดเพราะว่าเวลาถ้าเรามาทาระหว่างวันอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้มีความชุ่มฉ่ำเราไม่ได้ต้องรู้สึกว่าเราต้องเม้มทิ้งแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเติ้งซับให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือของ Holika เขาจะเป็นเนื้อแบบแผ่นฟิล์มที่เติ้งเคยบอกเลยว่าพอซับอ่ะมันก็แบบ มันหลุดออกมานะ แต่สีมันยังมีความติดทนอยู่เลยอะแล้วแบบว่าตัวเนี้ยเติ้งรู้สึกว่ามันทาง่าย มันไม่ต้องระวังอะไรมากนะคะ เติ้งก็จะเป็นคนที่ทาตัวนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมตัวเนี้ยเติ้งทาเสร็จปุ๊บเติ้งก็อาจจะทาลิปมันใสๆก็ได้ เคยมีน้องเคยถามเข้ามาว่าถ้าอยากทาเป็น tint แต่ว่าเป็นคนติดทาลิปมันทับอะเติ้งก็จะแนะแนะนำว่าเป็นโฮลิก้าโฮลิก้านะที่สามารถใช้คู่กับลิปมันได้อย่างแบบดีที่สุดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลบกันอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวลองถูสักนิดหนึ่งละกัน อันนี้เป็นทิชชู่ใหม่นะคะ ทิชชู่เปล่าเลยแล้วก็จะ กำใหม่ เอช นี่คือเช็ดจริงๆจังๆเนาะ ก็จะมีหลุดออกมาบ้างเล็กน้อย อ่ะทีนี้คือเตื้องอ่ะวันนี้ เน้นเป็นในแง่ของเรื่องลิปที่ไม่ได้ติดแมสนะคะแล้วก็เป็นลิปที่ยังอยู่บนปากเราได้นานแต่ว่าในข้อนี้คือเติ้งไม่ได้พูดถึงการเลียปากการกินการอะไรเนาะแต่ว่าเติ้งเอาเน้นเป็นว่าลิปที่เราทาออกจากบ้านแล้วออกไปข้างนอกไม่ติดแมสแต่พอเปิดหน้ากากมามันยังมีสีบนปากเราอ่ะดูนะคะเติ้งจะเช็ดให้ดู เนี่ย คือมันก็มีสีหลุดออกมาบ้างแต่เห็นไหมมันยังมีสีติดอยู่บนปากแล้วก็จะแนะนำมากว่าตรงช่วงข้างบนอย่างเงี้ย อ่ะอันที่สุดๆสุดๆของสุดๆนะคะก็คือต้องยกให้ Chanel Loreal นะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นของเปียที่เป็นทิ้นน้ำๆตัวนี้คือสีแน่นจริงทุกคนดูสีแน่นมากๆนะคะแล้วก็แบบมันไม่หลุดมันแบบทนมากๆอ่ะ อ่ะของ Chanel ตัวนี้ก็คือเป็นลิปแมทที่แบบทนทน Loreal ตัวนี้ก็คือทนมากอันนี้ก็คือจะเป็นการแนะนำประมาณนี้เนาะต้องคิดว่าก็ช่วงโควิดก็น่าจะอยู่อีกนานการใส่หน้ากากน่าจะอยู่อีกนานคลิปนี้น่าจะเป็นอะไรที่มีประโยชน์นะคะส่วนสีสามารถไปลองเลือกเพิ่มเองได้เพราะว่า รอบนี้คือต้องสวอตให้ได้ไม่หมดหรอกเพราะมันเต็มแขนมากแล้วนะคะโอเคค่ะสำหรับรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับลิปหรือราคาหรือที่ซื้ออะไรเงี้ยตั้งจะใส่ไว้ข้างล่างให้ทุกคนดูนะก็ลองลงไปอ่านกันข้างล่างได้ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็ถามกันเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะตอบให้วันนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนวันหน้าเจอกันใหม่ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดไว้ด้วยนะคะวันหน้าเจอกันใหม่ค่ะวันนี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย เติ้งมาเพิ่มให้นะคะทุกคนอันนี้ก็คือเป็น Millimage เบอร์สองแต่ว่าเติ้งไม่ได้ปัดให้ดูในคลิปนี้แต่ว่าพอดีเติ้งทาแล้วจะออกไปข้างนอกพอดีก็จะให้ดูว่ามันไม่ติดจริงๆนะเนี่ย ดูดิ เนี่ยไม่ติดนะคะ ไม่ติดดู ไม่ติดเนี่ยเห็นได้ชัดว่าคือมันไม่ได้ติดออกมานะคะทุกคนคือมัน work นะจ๊ะโอเค